สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพรกับสาวเว่อร์เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเว่อร์เมืองสารคามคือเก่าจ้าพี่น้องนี่สาวเว่อร์กับมีแนวมาฝากมาตอนนะจ้าเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานั่นก็คือลาบหมูจ้าพี่น้องจ้าสาวเว่อร์คิดอยากกินลาบหมูนะจ้าเพราะว่ามื้อนี้ผักกันหลายอีหลีหมูเผ็ดๆแซ่บๆคั่วเขาคั่วแต่เช้าเลยจ้ามากินนำสาวเว่อร์จ้าพี่น้องจ้ามาเลยจ้าแซ่บๆเดี๋ยวเฮาซีมกันก่อน อือหือแซ่บผมซื้อจ้า เพราะใส่ได้อยู่ ลาบหมู อันนี้ ผักหลายๆ อือหือ มากินข้าวเที่ยงสาวเว่อร์จ้าพี่น้อง ก็มืออากาศเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ สิบสี่องศาเลยอ่ะ อืม ผักกรอบๆด้วยจ้ะ มาเด้อเพื่อนหิวของ ป้าป่าก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะพี่น้อง สาวเว่อร์กับบูบูอยู่บ้าน อือหือ ผักกดสดสดแซ่บแซ่บ มีแดดจ้ะพี่น้องแต่ว่าลมแห้งแห้งข้างนอกพี่น้องเลย สิเป็นย่างกะ ย่านหนาวเอากินข้าวกัน จังว่ากันไหม ว่าสิไปบ่ ออกไปเด็ดผักมื้อเช้าจะว่าซัก หนาวแห้ง ผักสดเมื่อนี้ซื้อมาแล้วจับได้ปลูกเอง มันปลูกเองไว้เก็บมากินมันนะ อืม มันขอบ อืม สวยมันแซ่บๆ อืม อืม พริกหวานมันกินกับได้ทุกอย่างพี่น้อง มันแซ่บ สาวเวอร์มากขาดไม่ได้จ้ะ